สวัสดีค่ะ นักเรียนทุกคนวันนี้มาพบกับครูติ๋ว กับการจัดประสบการณ์ วิชาคณิตศาสตร์ของนักเรียนชั้นป .สาม กันค่ะ โดยครู montira ปลื้มใจค่ะ เรามาดูเนื้อหาที่จะเรียนกันในวันนี้นะคะ ก่อนอื่นครูติ๋วขอทบทวนเรื่องเวลากันก่อน จำได้ไหมคะเรื่องเวลาที่เรียนไปแล้วอะค่ะ มาดูนะคะ ลองดูว่านักเรียนทำได้ไหมเอ่ย อ่าดูตรงนี้เลยค่ะ อันนี้เป็นการนับเวลาใช่ไหมคะ โดย ดูสังเกตที่เข็มยาว เข็มยาวจะมีหน่วยเป็นนาที เข็มสั้นจะมีหน่วยเป็นชั่วโมง หรือนาฬิกานั่นเองใช่ไหมคะ อ่า เลขสิบสองเลย นะคะ เราจะไม่เริ่มนับ เราจะมาเริ่มนับตรงเลขหนึ่ง จากสิบสองไปหนึ่งกี่ขีดคะวันก่อน ห้าขีด เขาก็เลยเรียกว่าห้านาที จากหนึ่งไปสองก็อีกห้า ดังนั้นเรานับมาจากสิบสองค่ะ เมื่อกี้ห้าบวกตรงนี้เป็นสิบ ต่อไปก็เป็นสิบห้า ยี่สิบ ยี่สิบห้า สามสิบ สามสิบห้า สี่สิบ สี่สิบห้า ห้าสิบ ห้าสิบห้า หกสิบ เมื่อไหร่ที่เป็นหกสิบนาทีก็จะมีค่าเป็น หนึ่งชั่วโมงนะคะ เข็มสั้นก็จะเบนเปลี่ยนตัวเลขนะคะ อ่า มาดู เดี๋ยวครูมีตัวอย่างให้ค่ะ ใครตอบได้ช่วยครูติ๋วตอบด้วยนะคะ อ่า เขาบอกว่า จงบอก เวลาต่อไปนี้ อ่า มาดูนะคะ นักเรียนดูเลยค่ะ ข้อที่หนึ่ง เข็มสั้น ชี้ตรงเลขอะไรคะ เลขสิบใช่ไหมคะ เข็มยาวชี้ตรงเลขสิบสองอ่าเราก็มาเขียนเลยค่ะเข็มสั้นชี้เลขสิบเข็มยาวชี้เลขสิบสองเวลากลางวันเมื่อเข็มสั้นตรงเลขสิบเขาเรียกว่า สิบนาฬิกา กลางคืนหรือนะคะหรือเขียนจากนาฬิกาเป็นจุดนะคะใช้จุด นาทีไม่มีแล้วก็ใส่เป็นศูนย์ศูนย์ดังนั้นก็จะได้เป็น สิบจุดศูนย์ศูนย์ นก็คือสิบนาฬิกาเช่นเดียวกันนะคะ ต่อไปมาดูเวลากลางคืนค่ะ ถ้าเป็นกลางคืนล่ะคะวันก่อนจำได้ไหมครูติ๋วว่าถ้าเป็นช่วงบ่ายให้เริ่มนับจากเลขหนึ่ง ใช่ไหมคะเที่ยงวันนับต่อไปเป็นช่วงบ่ายก็เป็นสิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดและ ยี่สิบสองดังนั้นถ้าเป็นเวลากลางคืนก็คือยี่สิบสองนาฬิกานะคะหรือเขียนเป็นตัวเลขก็จะได้ว่า ยี่สิบ สองจุดศูนย์ศูนย์ น เพราะอะไรคะ เพราะนาทีไม่มีนั่นเองนะคะ เป็นเวลาตรง เป็นเวลาตรงเราก็เรียกว่านาฬิกา มาดูข้อที่สองกันค่ะ ข้อที่สองนักเรียนดู เข็มสั้น ชี้ตรงเลขอะไรคะ เข็มสั้น เลข แปด ใช่ไหมคะ เข็มยาวนะคะ เข็มยาว เข็มยาวตรงเลข สิบสอง ใช่ไหมคะ ดังนั้น ถ้าเป็นเวลากลางวัน เข็มยาวตรงเลขแปด เราก็จะอ่านว่า แปดนาฬิกา ถ้าเป็นการเขียนโดยใช้จุด ก็จะได้ แปดจุดศูนย์ศูนย์ น ต่อไปถ้าเป็นกลางคืนเราก็มาเริ่มนับจากบ่ายโมงเหมือนเดิมใช่ไหมคะ อ่า บ่ายโมงก็สิบสาม ต่อไปก็เป็น สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ นาฬิกาค่ะ เขียนเป็นจุดทศนิยมก็ได้ว่า ยี่สิบจุดศูนย์ศูนย์ นั่นเอง ต่อไปข้อที่สามค่ะ เข็มสั้นตรงเลขอะไรคะ เลขอะไรเอ่ย เลขเจ็ดนะคะ เข็มยาวตรงเลขอะไรคะ เลขสิบสองเหมือนกันนะคะ ถ้าเป็นเวลากลางวัน เจ็ดโมงเช้า เขาก็เรียกว่า เจ็ดนาฬิกาค่ะ ถ้าเขียนโดยการใช้จุดก็จะได้ว่า เจ็ดจุดศูนย์ศูนย์ น ค่ะ ต่อไปมาเวลาเป็นกลางคืน กลางคืนก็เริ่มนับจากเลขหนึ่งเหมือนกันค่ะ เป็นบ่ายโมง สิบสามนาฬิกา สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด และสิบเก้านาฬิกาค่ะ ต่อไป เขียนเป็นจุดทดเป็นจุดนะคะ ก็จะได้ว่า สิบเก้าจุดศูนย์ศูนย์ น จ้า ได้ไหมคะ อันนี้ทบทวนของเก่าเรามาเรียนรู้เรื่องใหม่กัน อ่า มาดูนะคะ วันนี้เรามาเรียนรู้กันเรื่อง การอ่านและการเขียนบันทึกกิจกรรมที่ระบุเวลา มาดูกันเลยค่ะ อ่า เดี๋ยวครูจะมีแบบบันทึกกิจกรรมของเด็กหญิงน้ำตาลใจแข็งนะคะ วันพฤหัสบดีที่ สิบเจ็ด กันยายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม เวลา หกนาฬิกา ตื่นนอน หกนาฬิกาสามสิบนาที รับประทานอาหารเช้า เวลา เจ็ดนาฬิกา ออกจากบ้านไปโรงเรียน เวลา สิบสองนาฬิกา เล่นในสนาม เวลา สิบหกนาฬิกา กลับถึงบ้าน เวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาที รับประทานอาหารเย็น เวลา สิบเก้านาฬิกา ทำการบ้าน เวลา ยี่สิบนาฬิกา เข้านอน อ่าจากตารางนี้นะคะ จากตารางของกิจกรรมของเด็กหญิงน้ำตาลใจแข็ง เรามาดูสิคะว่าถ้าหากว่ามีคำถามเกิดขึ้นจากตารางว่าบันทึกนี้เป็นของใคร ทราบไหมคะ ทราบไหมเอ่ย ของใครเอ่ย ของคนนี้ใช่ไหม เด็กหญิงน้ำตาลใจแข็งใช่ไหมคะ ใช่ค่ะ เพราะก็บอกว่าบันทึกของเด็กหญิงน้ำตาลใจแข็ง เราก็เอาคำตอบมาใส่เลยค่ะ เด็กหญิงน้ำตาลใจแข็ง ต่อไป ถ้าในโจทย์ข้อนี้มันถามว่า กิจกรรมในบันทึกนี้เกิดขึ้นเมื่อใด เมื่อใดคะ เราทราบไหมคะ ว่าวันไหนคะ ทราบไหมคะ อ่า เก่งมากเลยค่ะ วันนี้ใช่ไหมเอ่ย วันพฤหัสบดีที่ สิบเจ็ด กันยายน พศสองห้าหกสาม เราก็มาตอบเลยค่ะ ตอบว่าวันพฤหัสบดีที่ สิบเจ็ด กันยายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม เก่งมากเลยค่ะ ต่อไป ถ้าโจทย์ถามมาว่า เด็กหญิงน้ำตาลออกจากบ้านไปโรงเรียนเวลาใด อ้าว ไหนคะเขาออกจากบ้านตรงไหนเอ่ย เขาออกจากบ้านไปโรงเรียนตรงไหนเอ่ย เจอยัง เจอยัง อ่า ครูติ๋วเจอแล้วค่ะ ตรงนี้ใช่หรือไม่คะ ออกจากบ้านไปโรงเรียนตรงกับโจทย์ไหมคะ ตรงเลยค่ะ แล้วเรามาดูเวลาค่ะ ออกจากบ้านไปโรงเรียน เวลาเท่าไหร่จ๊ะ เจ็ดนาฬิกาใช่เลยค่ะ เรามาหาคำสั่งค่อยได้ก่อนนะ แล้วถึงจะเจอคำตอบ เราก็ตอบเลยค่ะว่า เจ็ดนาฬิกาค่ะ ต่อไปจากบันทึกนี้เหมือนกันค่ะ ถ้าถามว่าเวลา สิบเก้านาฬิกา เด็กหญิงน้ำตาลทำกิจกรรมใด เอาไหน สิบเก้านาฬิกาค่ะตัวเลข นักเรียนดูตัวเลขเลยค่ะ เจอไหมคะ เจอยัง ครูติ๋วเจอแล้วตรงนี้ไหมเอ่ย อ่า สิบเก้านาฬิกา เด็กหญิงน้ำตาลทำอะไรคะ เรามาดูด้านหลังเลยค่ะ ทำอะไรเอ่ย ทำการบ้าน เราก็ตอบว่า ทำการบ้าน พอทำได้ไหมคะ เก่งมากเลยค่ะนักเรียน ทีนี้มาดูการบ้าน แบบฝึกหัดหน้า หนึ่งร้อยสิบสอง ถึง หนึ่งร้อยสิบสาม ค่ะ มาดูนะคะ หน้านี้เลยค่ะ ลูกไปอ่านจากตารางแล้วมาบันทึกผลนะคะ โดยคนไหนถ้าจำไม่ได้ลูกไปดูคลิปวิดีโอย้อนมาจากข้างหน้าได้นะคะ ที่ครูติ๋วทำแล้วเมื่อกี้ คิดว่านักเรียนคงจะทำได้นะคะ นักเรียนของครูเก่งทุกคนเลย ส่งการบ้านตรงเวลาด้วยอ่า นะคะ เราฝึกทักษะการสังเกต ฝึกทักษะการวิเคราะห์นะคะ อันวันนี้ครูติ๋วก็ขอจบการเรียนการสอนวิชาคณิตศาสตร์เพียงแค่นี้ ไว้เจอกันใหม่คาบต่อไปนะคะ ดูแลสุขภาพนะคะ หมั่นล้างมือ ออกจากบ้านทุกครั้งใส่แมส ล้างมือด้วยเจล เจอกันใหม่ในคาบต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ